Siddhartha บทที่สาม พระสมณโคดม หลังจากที่ออกมาจากเหล่าสมณะ สิทธารถะและโควินทะก็เดินทางมาถึงเมืองสารถี ซึ่งเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าอาศัยอยู่ สิทธารถะได้เห็นพระพุทธเจ้าเขารู้ได้ทันทีว่านั่นต้องเป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน และกระซิบบอกโควินทะ โควินทะมองตามสิทธารถะไป ในตอนแรกเขาแยกไม่ออกว่าคนไหนคือพระพุทธเจ้า แต่ไม่นานนักโควินทะก็สามารถแยกแยะได้ พอตกเย็น พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมในหัวข้ออริยสัจสี่ เมื่อการแสดงธรรมจบลง มีคนมากมายที่เลื่อมใส ขอปวารณาตัวเป็นศิษย์ติดตามพระองค์ รวมถึงโควินทะด้วยก็เช่นกัน เขาเดินออกไปด้านหน้า และแสดงความต้องการที่จะขอบวชและติดตามพระพุทธเจ้า แต่แล้วโควินทะกลับต้องแปลกใจ เมื่อเห็นว่าเพื่อนรักสิทธารถะยังไม่ยอมปวารณาตัวขอเป็นศิษย์ติดตามพระองค์ เสียงซักไซ้ของโควินทะทำให้สิทธารถะตื่นจากภวังค์ จากนั้นสิทธารถะจ้องหน้าโควินทะและบอกกับโควินทะว่า โควินทะเพื่อนรัก คุณได้ก้าวไปแล้ว คุณได้เลือกทางเดินของคุณแล้ว โควินทะยังไม่เข้าใจถึงความหมายและพยายามถามสิทธารถะถึงเหตุผลที่เขาไม่ยอมติดตามพระพุทธเจ้า และวินาทีต่อจากนั้นเองที่โควินทะเริ่มเข้าใจว่าเส้นทางของพวกเขาทั้งคู่ได้แยกออกจากกันแล้ว จากนี้ไปพวกเขาต้องไปตามเส้นทางของตัวเองเพียงลำพัง